ทุกวันนี้เราถูกสอนให้เชื่อว่า สิ่งที่วางอยู่บนชั้นซูเปอร์คืออาหาร แต่ถ้ามองให้ลึกจริงๆ หลายอย่างคือผลิตภัณฑ์ทางธุรกิจมากกว่าจะเป็นของที่ร่างกายต้องการ มันถูกออกแบบให้หวานกว่าที่ควร เค็มกว่าที่จำเป็น และอร่อยแบบไม่ธรรมชาติ เพื่อให้เรากินเยอะขึ้น ซื้อบ่อยขึ้น และติดมันโดยไม่รู้ตัว เหมือนเราถูกป้อนยาพิษในขวดนม แต่แพ็กเกจสวย จนเราไม่คิดเลยว่ามันคือพิษ
สวัสดีครับทุกคน นี่คือ TAEMI MONEY พื้นที่ที่เราจะเรียนรู้ เติบโต และอัปเกรดการเงินไปด้วยกันแบบไม่กดดัน ไม่ซับซ้อน แค่รู้มากขึ้นชีวิตก็ดีขึ้นแล้ว ถ้าพร้อมแล้ว ไปครับ
ความจริงที่โหดกว่านั้นคือ อาหารจำนวนมากไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อสุขภาพของผู้บริโภค แต่เพื่อกำไรสูงสุดต่อชิ้น บริษัทต้องการให้ต้นทุนต่ำ เก็บได้นาน ไม่เสียเร็ว รสชาติต้องชนะคู่แข่ง แม้จะไม่มีอะไรดีต่อร่างกายเลย และทั้งหมดนี้ทำให้สารที่เราแทบไม่รู้จักเต็มไปหมดในเมนูที่ควรจะเป็นอาหารของมนุษย์ แต่กลายเป็นอาหารของธุรกิจแทน สิ่งที่เราเรียกว่าของอร่อยหลายอย่าง จริง ๆ แล้วถูกออกแบบผ่านห้องแลบให้ไปกระตุ้นสมอง แบบเดียวกับการพนันหรือโซเชียลมีเดียกระตุ้น อาหารไม่ควรทำให้สมองเสพติด แต่ผลิตภัณฑ์อาหารสมัยนี้ถูกทำให้เสพติดโดยตั้งใจ ร่างกายเราไม่ได้อยากกิน แต่มันถูกโปรแกรมด้วยรสหวาน รสมัน รสผงชูรส จนเราคิดว่ามันคือความสุข ทั้งที่จริงมันคือกับดัก บางครั้งสิ่งที่อันตรายที่สุดในอาหารไม่ใช่รสชาติ แต่คือความเคยชิน เรากินแบบนั้นมาตั้งแต่เด็กจนคิดว่ามันปกติ ทั้งที่จริงร่างกายเราไม่เคยถูกสร้างมาให้กินสีผสมอาหาร สารกันเสีย สารปรุงแต่ง สารเพิ่มกลิ่น สารเพิ่มเนื้อสัมผัส แต่เราโดนทำให้เชื่อว่ามันปลอดภัย เพราะเห็นมันในห้าง เห็นมันในโฆษณา เห็นมันในครัวเรือน มันเลยกลายเป็นพิษที่ถูก normalize สิ่งที่โหดที่สุดคือ บริษัทอาหารไม่ต้องการให้คุณอิ่ม พวกเขาต้องการให้คุณอยากกินต่อ เพราะกำไรไม่ได้มาจากการที่คุณกินดี แต่มาจากการที่คุณกินบ่อย เราเลยถูกป้อนด้วยอาหารที่แคลอรี่สูง แต่สารอาหารต่ำ ทำให้อิ่มชั่วคราว แต่พลังงานล้น ระบบฮอร์โมนพัง ความอยากอาหารเสีย เลยรู้สึกหิวอีกเร็วขึ้น วนลูปนี้ไปทั้งชีวิตโดยคิดว่าตัวเองผิด ทั้งที่จริงเราโดนออกแบบมาให้แพ้ตั้งแต่แรก แล้วที่หนักจริงๆ คือ อุตสาหกรรมสุขภาพจำนวนหนึ่งก็ได้ประโยชน์จากสิ่งที่อุตสาหกรรมอาหารสร้างขึ้น ความเจ็บป่วยเรื้อรัง ความอ้วน เบาหวาน ไขมันสูง โรคเรื้อรังที่เพิ่มขึ้นทุกปี ล้วนเป็นผลลัพธ์ของระบบอาหารที่ตั้งใจปรุงให้ร่างกายพังช้าๆ ธุรกิจอาหารขายปัญหา ธุรกิจยาเก็บเกี่ยวผล คนที่แพ้คือผู้บริโภคที่โดนพิษทุกวัน แต่คิดว่าเป็นอาหาร ความจริงคือเราไม่ได้เลือกอาหารอย่างที่คิด เพราะการเลือกของเราเกิดจากสูตรที่ถูกออกแบบมาให้ดึงดูดสายตา รสชาติที่ออกแบบมาให้ติดใจ ราคาออกแบบมาให้ซื้อง่าย กลิ่นออกแบบมาให้กระตุ้นความหิวจนควบคุมไม่อยู่ แล้วเราถูกบอกว่าเลือกได้ตามใจ ทั้งที่จริงเราโดนจูงอยู่แบบนิ่มๆ สิ่งที่น่ากลัวคือ เราไม่ได้กินเพื่อร่างกายแล้ว แต่กินเพื่อบริษัท เพราะทุกคำที่กิน พฤติกรรมมันถูก track ผ่านยอดขาย ระบบรู้เลยว่าอะไรทำให้คนติด อะไรทำให้ซื้อซ้ำ และเขาเอาข้อมูลนั้นมาใส่กลับลงในสูตรอาหาร เพื่อให้คุณติดหนักกว่าเดิม ทุกครั้งที่คุณคิดว่ากินนิดเดียวคงไม่เป็นไร จริง ๆ มันคืออีกหนึ่ง Data Point ที่ช่วยเขาปรุงยาพิษให้แม่นขึ้น ความจริงดิบๆ คือ อาหารราคาถูกไม่ได้ถูกจริง ต้นทุนที่เราไม่เห็นคือ สุขภาพ ฮอร์โมน ระบบเผาผลาญ พลังชีวิต และเวลาที่เราต้องเสียไปรักษาร่างกายที่ถูกทำลายจากการกินของที่ไม่ใช่อาหารจริง ๆ มันเหมือนเราเอาเงินไปซื้อความสะดวกชั่วคราว แลกกับสุขภาพในระยะยาว แบบที่บริษัทได้ประโยชน์ ส่วนเราเป็นคนจ่ายราคา และที่เจ็บสุดคือ เรากินพิษเข้าไปทุกวันโดยไม่รู้สึกผิด เพราะทุกอย่างถูกทำให้ดูเหมือนอาหาร แพ็คสวย ภาพโฆษณาอลังการ เพลงน่ารัก ตัวการ์ตูนน่ารัก คำว่าไขมันต่ำ ปราศจากน้ำตาล เพื่อสุขภาพ ทั้งที่ข้างในคือสารแทนความหวาน สารเพิ่มรส สารกันเสีย ที่ร่างกายเราไม่รู้จักเลย มันคือพิษในแพ็กเกจที่ดูปลอดภัยที่สุด
สิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยรู้คือ อุตสาหกรรมอาหารสมัยนี้ไม่ได้ขายอาหาร แต่ขายความรู้สึกมากกว่า เขาขายความรู้สึกว่ากินแล้วมีความสุข กินแล้วสะดวก กินแล้ว cool กินแล้วดู healthy ทั้งที่สิ่งที่เรากินจริง ๆ อาจเป็นของที่ร่างกายไม่รู้จักแม้แต่ 1%แต่สมองกลับโดนลวงให้คิดว่าดี เพราะแพ็คสวยและโฆษณาทำให้ดูปลอดภัย นี่คือยาพิษที่ถูกห่อด้วยความรู้สึกดีๆ เพื่อให้คุณซื้อซ้ำไม่รู้จบ และอีกเรื่องที่โคตรโหดคือ อาหารหลายอย่างถูกออกแบบให้ทำให้คุณหิวเร็วขึ้นโดยตั้งใจ เพราะถ้าคุณอิ่มนาน บริษัทก็ขายได้น้อยลง สารเติมแต่งบางอย่างทำให้ระดับอินซูลินพุ่งเร็วและตกเร็วยิ่งกว่าเดิม ส่งผลให้หิวอีก แม้จะเพิ่งกินไปไม่นาน นี่คือ business model ที่ไม่ได้ออกแบบให้ดูแลคุณ แต่ออกแบบให้คุณต้องกลับมาซื้อตลอดเวลาโดยไม่ทันตั้งคำถาม ยิ่งไปกว่านั้น บริษัทอาหารจำนวนมาก ร่วมกับนักการตลาดเพื่อสร้างภาพลวงตาว่า สิ่งที่เราอยากขายเท่ากับสิ่งที่คุณควรกิน ทั้งที่สองอย่างนี้แทบไม่เกี่ยวกันเลย เขาใช้สี กลิ่น เสียง ชื่อ และอินฟลูเอนเซอร์สร้างประสบการณ์เพื่อให้คุณเชื่อว่ามันคืออาหารดีๆ ทั้งที่สารอาหารในนั้นอาจต่ำจนร่างกายไม่ได้อะไรเลยนอกจากน้ำตาล ไขมัน และการอักเสบเรื้อรังที่ค่อยๆสะสมทีละคำ ธุรกิจอาหารไม่ได้พยายามให้คุณสุขภาพดี เพราะคนสุขภาพดีเท่ากับไม่ซื้อบ่อย คนป่วยเรื้อรังเท่ากับซื้อซ้ำ การอักเสบที่เกิดจากการกินอาหาร UPF หรือ Ultra Processed Food หลายอย่างเป็นเงินมหาศาลของอุตสาหกรรมยา ความดันสูง เบาหวาน ไขมันพุ่ง อ้วน น้ำหนักเกิน มันไม่ใช่อุบัติเหตุ แต่มันเกิดจากระบบที่ให้รางวัลกับบริษัทที่ทำให้ผู้บริโภคติดการกินผิดๆมากที่สุด สิ่งที่เศร้าคือ เราโดนทำให้เชื่อว่ากินอะไรก็ได้ถ้าควบคุมปริมาณ แต่ประโยคนี้ไม่จริงเลย กับอาหารที่ถูกออกแบบมาให้เสพติดตั้งแต่คำแรก เพราะมันไม่ได้ทำงานแบบอาหารธรรมชาติเลย การควบคุมปริมาณของอาหารที่ออกแบบมาให้ติดมัน เหมือนบอกให้คนติดเกม เก็บแค่นิดเดียวพอนะ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ตั้งแต่แรก ระบบมันออกแบบมาให้คุณแพ้ตั้งแต่เปิดซอง และความน่ากลัวที่สุดคือ เด็กและวัยรุ่นคือกลุ่มที่โดนหนักที่สุด เพราะสมองพัฒนาง่ายและเสพติดง่าย การตลาดของอาหารจังเต็มไปด้วยตัวการ์ตูนน่ารัก สีสด รสหวานจัด เพลงสนุก และราคาถูกทำให้เด็กกลายเป็นเหยื่อที่บริษัทมองว่าเลี้ยงง่าย เพราะถ้าติดรสนี้ตั้งแต่เด็กโตมาก็หนีไม่พ้นยาพิษนี้เริ่มตั้งแต่ตอนที่ยังไม่รู้จักคำว่าสุขภาพด้วยซ้ำ อีกประเด็นที่ลึกมากคือ พอเรากินของปรุงสังเคราะห์นานๆ ต่อมรับรสจะถูกทำลายทำให้ของธรรมชาติเหมือนไม่อร่อยไปเลย ผัก ผลไม้ เนื้อธรรมชาติ หรืออาหารรสอ่อนๆ จะรู้สึกจืดทันที เพราะลิ้นชินกับความหวานและความมันที่เกินธรรมชาติไปแล้ว นี่คือการแฮ็กระบบร่างกายแบบโคตรเงียบ ที่บริษัทใช้เพื่อให้เราหาทางออกจากความอยากไม่ได้ และอีกอย่างที่เราคิดว่าเป็นอาหารสุขภาพ จริง ๆ หลายตัวคือ marketing ล้วน เช่น ขนมที่เขียนว่า 0%ไขมัน แต่ใส่น้ำตาลหนักมาก หรือของที่เขียนว่าไม่มีน้ำตาล แต่เป็นสารแทนความหวานที่พังระบบฮอร์โมนกว่าเดิม หรือเมนูที่เขียนว่า High Protein แต่แทรกไขมันแปรรูปจนร่างกายอักเสบ นี่แหละคือยาพิษที่ใส่คำว่าสุขภาพไว้ข้างหน้า ความโหดแบบสุดท้ายคือ เราไม่ได้ถูกหลอกเพราะโง่ แต่ถูกหลอกเพราะระบบมันฉลาดกว่ามนุษย์มาก การตลาดเข้าใจเราในระดับที่เราไม่เข้าใจตัวเอง เขารู้ว่าคุณจะซื้ออะไรจากสีอะไร รสชาติแบบไหนทำให้คุณเปิดซองที่ 2 เวลาไหนคุณจะหิว และโฆษณาแบบไหนทำให้คุณลืมตั้งคำถาม เหมือนคุณกำลังกินยาพิษที่ถูกออกแบบมาจากการวิเคราะห์พฤติกรรมของคุณเองแบบแม่นยำ และทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพราะว่า อาหารเป็นธุรกิจ แต่ร่างกายเราไม่ใช่ บริษัทต้องการกำไร แต่ร่างกายต้องการสารอาหาร บริษัทต้องการให้คุณติด แต่ร่างกายต้องการความสมดุล บริษัทต้องการยอดขาย แต่ร่างกายต้องการความปลอดภัย เรากินเพื่ออยู่ แต่เขาอยากให้เรากินเพื่อเขา และนี่คือคำตอบว่าทำไมพิษถึงถูกปลอมเป็นอาหารได้ง่ายที่สุดในยุคนี้
ความจริงที่โคตรน่าเศร้าคือ เราไม่ได้กินเพราะหิวแล้ว แต่กินเพราะถูกกระตุ้นให้หิว ระบบมันทำให้เรารู้สึกอยากกิน ทั้งที่ร่างกายไม่ได้ต้องการอะไรเลย นี่คือความหิวปลอมที่ถูกสร้างขึ้นด้วยกลิ่นสังเคราะห์ รสสังเคราะห์ สีสังเคราะห์ และ marketing ที่ถูกออกแบบให้แทงจิตใต้สำนึกแบบตรงๆ เราถูกทำให้เชื่อว่านี่เป็นความต้องการของเรา ทั้งที่มันเป็นความต้องการของบริษัท อีกเรื่องที่โหดมากคือ สารหลายตัวในอาหารแพงกว่าตัวอาหารเอง บางอย่างถูกกว่าข้าว ถูกกว่าผัก ถูกกว่าเนื้อสัตว์ แต่ขายแพงกว่า 10 เท่า เพราะเขาไม่ได้ขายต้นทุนวัตถุดิบ เขาขายความอยากที่ถูกออกแบบ นี่แหละคือธุรกิจที่เอาพิษมาปรุงให้เป็นกำไร เมื่อของถูกทำให้มีค่าด้วยการตลาด ก็ไม่จำเป็นต้องทำให้มีประโยชน์เลยแม้แต่นิดเดียว ความน่ากลัวอีกอย่างคือ ระบบอาหารปัจจุบันทำให้คนรุ่นใหม่ห่างจากรสชาติธรรมชาติแบบแทบถาวร เพราะลิ้นถูก calibrate ให้ชินกับความหวานจัด ความมันจัด ความเค็มจัด รสที่ธรรมชาติให้มาไม่เคยถูกออกแบบมาให้ดึงดูดเท่านี้ เลยกลายเป็นว่าของที่ดีต่อร่างกาย เท่ากับไม่อร่อย ของที่พังระบบเผาผลาญเท่ากับอร่อยจัดจ้าน นี่คือเกมที่เราถูกวางหมากแพ้ตั้งแต่เกิด บริษัทอาหารยังรู้จุดอ่อนคนดีกว่าที่เรารู้จักตัวเองด้วยซ้ำ เขารู้ว่าคนจะซื้ออะไรตอนเหงา อะไรตอนเครียด อะไรตอนเศร้า อะไรตอนนอนไม่หลับ อะไรตอนกำลังหาอะไรเคี้ยวเพลินๆ แล้วเขาก็ใส่สารที่ยิงโดปามีนพุ่งเร็วๆเข้าไป เพื่อให้ร่างกายตอบสนองแบบขอกินอีก ทั้งที่เราไม่ได้ต้องการพลังงาน เราต้องการความสบายใจชั่วคราว แล้วเขาก็ขายความสบายใจนั้นในรูปของยาพิษที่อร่อยเกินไป ความจริงคือ อาหารหลายอย่างถูกออกแบบมาให้กินง่าย ใช้ง่าย ไม่คิดเยอะ เพราะเมื่อเราไม่คิด เราจะซื้อซ้ำเร็วกว่าตอนคิด อาหารสำเร็จรูป ฟาสต์ฟู้ด น้ำหวาน ขนมขบเคี้ยว ทั้งหมดนี้ไม่ได้ขายความอร่อย แต่ขายการตัดสินใจแบบอายุสั้นของมนุษย์ การที่เราทำอะไรเร็วๆ โดยไม่คิด คือกำไรของเขา และคือต้นทุนสุขภาพระยะยาวของเรา ที่โคตรน่ากลัวคือ สิ่งที่เรากินทุกวันมันไม่ได้แค่ทำร้ายร่างกาย แต่มันรีโปรแกรมสมองเราใหม่แบบเงียบๆทำให้เราอยากหวานขึ้น มันขึ้น เค็มขึ้น ทำให้เราเลือกอาหารแย่ลง ทำให้เราเสพติดการกินมากขึ้น และทำให้เราควบคุมตัวเองน้อยลง นี่ไม่ใช่ความล้มเหลวของเรา แต่มันคืออัลกอริทึมของอุตสาหกรรมอาหารที่ทำงานสำเร็จเกินไป อีกเรื่องที่น่าเจ็บใจคือ อาหารที่ดีจริง ๆ มักจะไม่ทำกำไรมาก เพราะมันเก็บไม่นาน ทำไม่ง่าย รสชาติไม่ติดเท่าของปรุง เขาเลยไม่ทุ่มงบโฆษณาให้มัน รสชาติธรรมชาติเลยแพ้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ทั้งที่ร่างกายคนเราถูกสร้างมาให้กินแบบนั้นตั้งแต่แรก พอเราแพ้กับดักรสสังเคราะห์ซ้ำๆ เรายิ่งห่างจากความเป็นมนุษย์ดั้งเดิมขึ้นทุกปี ความจริงอีกข้อคือ ยาพิษที่อันตรายที่สุด ไม่ใช่ยาพิษที่ทำให้เราตายทันที แต่คือยาพิษที่ทำให้เราตายช้าๆ แบบไม่มีวันรู้ตัว อาหาร ultra process ทุกวันนี้ไม่ได้ทำร้ายทันที แต่มันสะสมทุกวัน จนวันหนึ่งเราเป็นเบาหวาน ไขมันสูง ความดันพุ่ง น้ำหนักเกิน อักเสบเรื้อรัง แล้วเราคิดว่าเป็นเพราะเราไม่ดูแลตัวเอง ทั้งที่จริงคือเราถูกระบบทำให้ป่วย ตั้งแต่ยังไม่รู้จักคำว่าสุขภาพด้วยซ้ำ อีกอย่างที่โหดคือ อาหารที่ดีจริง ๆ มักจะไม่ทำกำไรมาก เพราะมันเก็บไม่นาน ทำไม่ง่าย รสชาติไม่ติดเท่าของปรุง เขาเลยไม่ทุ่มงบโฆษณาให้มัน รสชาติธรรมชาติเลยแพ้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ทั้งที่ร่างกายคนเราถูกสร้างมาให้กินแบบนั้นตั้งแต่แรก พอเราแพ้กับดักรสสังเคราะห์ซ้ำๆ เรายิ่งห่างจากความเป็นมนุษย์ดั้งเดิมขึ้นทุกปี ความจริงอีกข้อคือ ยาพิษที่อันตรายที่สุด ไม่ใช่ยาพิษที่ทำให้เราตายทันที แต่คือยาพิษที่ทำให้เราตายช้าๆ แบบไม่มีวันรู้ตัว อาหาร ultra process ทุกวันนี้ไม่ได้ทำร้ายทันที แต่มันสะสมทุกวัน จนวันหนึ่งเราเป็นเบาหวาน ไขมันสูง ความดันพุ่ง น้ำหนักเกิน อักเสบเรื้อรัง แล้วเราคิดว่าเป็นเพราะเราไม่ดูแลตัวเอง ทั้งที่จริงคือเราถูกระบบทำให้ป่วย ตั้งแต่ยังไม่รู้จักคำว่าสุขภาพด้วยซ้ำ อีกอย่างที่โหดคือ อาหารที่ดี มักจะไม่ทำกำไรมาก เพราะมันเก็บไม่นาน ทำไม่ง่าย รสชาติไม่ติดเท่าของปรุง เขาเลยไม่ทุ่มงบโฆษณาให้มัน รสชาติธรรมชาติเลยแพ้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ทั้งที่ร่างกายคนเราถูกสร้างมาให้กินแบบนั้นตั้งแต่แรก พอเราแพ้กับดักรสสังเคราะห์ซ้ำๆ เรายิ่งห่างจากความเป็นมนุษย์ดั้งเดิมขึ้นทุกปี ความจริงอีกข้อคือ ยาพิษที่อันตรายที่สุด ไม่ใช่ยาพิษที่ทำให้เราตายทันที แต่คือยาพิษที่ทำให้เราตายช้าๆ แบบไม่มีวันรู้ตัว อาหาร Ultra Processed ทุกวันนี้ไม่ได้ทำร้ายทันที แต่มันสะสมทุกวัน จนวันหนึ่งเราเป็นเบาหวาน ไขมันสูง ความดันพุ่ง น้ำหนักเกิน อักเสบเรื้อรัง แล้วเราคิดว่าเป็นเพราะเราไม่ดูแลตัวเอง ทั้งที่จริงคือเราถูกระบบทำให้ป่วย ตั้งแต่ยังไม่รู้จักคำว่าสุขภาพด้วยซ้ำ อีกอย่างที่โหดคือ เรากินอาหารที่ถูก optimize เพื่อทำกำไร ไม่ใช่ทำให้เราแข็งแรง เนื้อที่ฉีดน้ำ น้ำหวานที่มีแต่น้ำตาล ผักผลไม้ฉีดสาร ของทอดในน้ำมันกันหืน อาหารสำเร็จรูปที่ใส่สารเพิ่มอายุของสินค้า ทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะต้นทุนต้องต่ำ และต้องรักษารสชาติให้คนติด นี่คือเกมธุรกิจ ไม่ใช่เกมดูแลผู้คน และสุดท้าย ความจริงที่แรงที่สุดคือ ไม่มีใครมาปกป้องเราจากอาหารพวกนี้ได้เลย เพราะคนที่กำกับอุตสาหกรรมก็ผูกผลประโยชน์กันหมด บริษัทมีเงิน ศาสตร์การตลาดมีอิทธิพล กฎหมายคุมอาหารมักล้าหลัง และผู้บริโภคถูกสอนให้ไม่ตั้งคำถาม เราเลยต้องเป็นคนป้องกันตัวเองด้วยความรู้ เพราะถ้าไม่รู้ เราจะกินยาพิษทุกวันโดยไม่รู้ตัว และคิดว่ามันคืออาหารที่ปลอดภัยที่สุด
ความจริงที่โคตรน่าเศร้าคือ เราไม่ได้กินเพราะหิวแล้ว แต่กินเพราะถูกกระตุ้นให้หิว ระบบมันทำให้เรารู้สึกอยากกิน ทั้งที่ร่างกายไม่ได้ต้องการอะไรเลย นี่คือความหิวปลอมที่ถูกสร้างขึ้นด้วยกลิ่นสังเคราะห์ รสสังเคราะห์ สีสังเคราะห์ และ marketing ที่ถูกออกแบบให้แทงจิตใต้สำนึกแบบตรงๆ เราถูกทำให้เชื่อว่านี่เป็นความต้องการของเรา ทั้งที่มันเป็นความต้องการของบริษัท อีกเรื่องที่โหดมากคือ สารหลายตัวในอาหารแพงกว่าตัวอาหารเอง บางอย่างถูกกว่าข้าว ถูกกว่าผัก ถูกกว่าเนื้อสัตว์ แต่ขายแพงกว่า 10 เท่า เพราะเขาไม่ได้ขายต้นทุนวัตถุดิบ เขาขายความอยากที่ถูกออกแบบ นี่แหละคือธุรกิจที่เอาพิษมาปรุงให้เป็นกำไร เมื่อของถูกทำให้มีค่าด้วยการตลาด ก็ไม่จำเป็นต้องทำให้มีประโยชน์เลยแม้แต่นิดเดียว ความน่ากลัวอีกอย่างคือ ระบบอาหารปัจจุบันทำให้คนรุ่นใหม่ห่างจากรสชาติธรรมชาติแบบแทบถาวร เพราะลิ้นถูก calibrate ให้ชินกับความหวานจัด ความมันจัด ความเค็มจัด รสที่ธรรมชาติให้มาไม่เคยถูกออกแบบมาให้ดึงดูดเท่านี้ เลยกลายเป็นว่าของที่ดีต่อร่างกายเท่ากับไม่อร่อย ของที่พังระบบเผาผลาญอร่อยจัดจ้าน นี่คือเกมที่เราถูกวางหมากแพ้ตั้งแต่เกิด
บริษัทอาหารยังรู้จุดอ่อนคนดีกว่าที่เรารู้จักตัวเองด้วยซ้ำ เขารู้ว่าคนจะซื้ออะไรตอนเหงา อะไรตอนเครียด อะไรตอนเศร้า อะไรตอนนอนไม่หลับ อะไรตอนกำลังหาอะไรเคี้ยวเพลินๆ แล้วเขาก็ใส่สารที่ยิงโดปามีนเข้าพุ่งเร็วๆเข้าไป เพื่อให้ร่างกายตอบสนองแบบขอกินอีก ทั้งที่เราไม่ได้ต้องการพลังงาน เราต้องการความสบายใจชั่วคราว แล้วเขาก็ขายความสบายใจนั้นในรูปของยาพิษที่อร่อยเกินไป ความจริงคือ อาหารหลายอย่างถูกออกแบบมาให้กินง่าย ใช้ง่าย ไม่คิดเยอะ เพราะเมื่อเราไม่คิด เราจะซื้อซ้ำเร็วกว่าตอนคิด อาหารสำเร็จรูป ฟาสต์ฟู้ด น้ำหวาน ขนมขบเคี้ยว ทั้งหมดนี้ไม่ได้ขายความอร่อย แต่ขายการตัดสินใจแบบอายุสั้นของมนุษย์ การที่เราทำอะไรเร็วๆ โดยไม่คิด คือกำไรของเขา และคือต้นทุนสุขภาพระยะยาวของเรา ที่โคตรน่ากลัวคือ สิ่งที่เรากินทุกวันมันไม่ได้แค่ทำลายร่างกาย แต่มัน reprogram สมองเราใหม่แบบเงียบๆทำให้เราอยากหวานขึ้น มันขึ้น เค็มขึ้นทำให้เราเลือกอาหารแย่ลงทำให้เราเสพติดการกินมากขึ้น และทำให้เราควบคุมตัวเองน้อยลง นี่ไม่ใช่ความล้มเหลวของเรา แต่มันคืออัลกอริทึมของอุตสาหกรรมอาหารที่ทำงานสำเร็จเกินไป อีกเรื่องที่น่าเจ็บใจคือ อาหารที่ดีจริง ๆ มักจะไม่ทำกำไรมาก เพราะมันเก็บไม่นานทำไม่ง่าย รสชาติไม่ติดเท่าของปรุง เขาเลยไม่ทุ่มงบโฆษณาให้มัน รสชาติธรรมชาติเลยแพ้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ทั้งที่ร่างกายคนเราถูกสร้างมาให้กินแบบนั้นตั้งแต่แรก พอเราแพ้กับดักรสสังเคราะห์ซ้ำๆ เรายิ่งห่างจากความเป็นมนุษย์ดั้งเดิมขึ้นทุกปี ความจริงอีกข้อคือ ยาพิษที่อันตรายที่สุด ไม่ใช่ยาพิษที่ทำให้เราตายทันที แต่คือยาพิษที่ทำให้เราตายช้าๆ แบบไม่มีวันรู้ตัว อาหาร ultra processed ทุกวันนี้ไม่ได้ทำร้ายทันที แต่มันสะสมทุกวัน จนวันหนึ่งเราเป็นเบาหวาน ไขมันสูง ความดันพุ่ง น้ำหนักเกิน อักเสบเรื้อรัง แล้วเราคิดว่าเป็นเพราะเราไม่ดูแลตัวเอง ทั้งที่จริงคือ เราถูกระบบทำให้ป่วยตั้งแต่ยังไม่รู้จักคำว่าสุขภาพด้วยซ้ำ อีกอย่างที่โหดคือ อาหารที่ถูก optimize เพื่อทำกำไร ไม่ใช่ทำให้เราแข็งแรง เนื้อที่ฉีดน้ำ น้ำหวานที่มีแต่น้ำตาล ผักผลไม้ฉีดสาร ของทอดในน้ำมันกันหืน อาหารสำเร็จรูปที่ใส่สารเพิ่มอายุของสินค้า ทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะต้นทุนต้องต่ำและต้องรักษารสชาติให้คนติด นี่คือเกมธุรกิจ ไม่ใช่เกมดูแลผู้คน
และสุดท้าย ความจริงที่แรงที่สุดคือ ไม่มีใครมาปกป้องเราจากอาหารพวกนี้ได้เลย เพราะคนที่กำกับอุตสาหกรรมก็ผูกผลประโยชน์กันหมด บริษัทมีเงิน ศาสตร์การตลาดมีอิทธิพล กฎหมายคุมอาหารมักล้าหลัง และผู้บริโภคถูกสอนให้ไม่ตั้งคำถาม เราเลยต้องเป็นคนป้องกันตัวเองด้วยความรู้ เพราะถ้าไม่รู้ เราจะกินยาพิษทุกวันโดยไม่รู้ตัว แล้วคิดว่ามันคืออาหารที่ปลอดภัยที่สุด
ความจริงที่เงียบที่สุดคือ บริษัทอาหารไม่จำเป็นต้องทำของที่ดีต่อร่างกายเลย ขอแค่มันขายได้ก็พอ เพราะรายได้ไม่ได้ขึ้นกับคุณภาพของอาหาร แต่มันขึ้นกับคุณภาพของการเสพติด ถ้าสินค้าไหนทำให้คนติดได้ง่าย ซื้อต่อได้เร็ว นั่นคือสินค้าที่บริษัททุ่มพัฒนา แม้จะไม่มีคุณค่าทางโภชนาการแม้แต่นิดเดียวก็ตาม นี่คือความย้อนแย้งของโลกที่ป่วย แต่กำไรโตขึ้นทุกปี สิ่งที่เจ็บลึกยิ่งกว่านั้นคือ หลายคนรู้ว่าของพวกนี้ไม่ดี แต่หยุดไม่ได้ เพราะมันไม่ใช่อาหารที่กินด้วยเหตุผล แต่มันคืออาหารที่กินด้วยสัญชาตญาณที่ถูกปรุงแต่ง เราไม่ได้อยากกินเพราะร่างกายเรียกร้อง เรากินเพราะสมองถูกจี้ให้ต้องการ ความอยากที่ถูกออกแบบอย่างแม่นยำ คือจุดแข็งที่สุดของธุรกิจอาหารยุคนี้ และเป็นจุดอ่อนที่สุดของผู้บริโภค อีกอย่างที่โคตรจริงคือ ระบบทำให้เราเหนื่อยเกินกว่าจะเลือกดีๆ ทุกวันเราทำงานหนัก เครียด เหนื่อย และไม่มีพลังจะคิด เราจึงเลือกสิ่งที่อยู่ใกล้ที่สุด อิ่มเร็วที่สุด อร่อยที่สุด และราคาถูกที่สุด ซึ่งล้วนเป็นหมวดอาหารที่ควรระวังมากที่สุด บริษัทรู้ว่าเราจะอยู่ในสภาวะแบบนี้ เขาเลยออกแบบผลิตภัณฑ์ให้ตอบ pain point ของคนเหนื่อยล้าแบบพอดีพอดี เพื่อให้ซื้อซ้ำง่ายที่สุด อาหารจำนวนมากไม่ได้ทำลายร่างกายในทันที แต่ทำลายในระดับฮอร์โมน เมตาบอลิซึม และสมองแบบช้าๆ จนกว่าจะรู้ตัวก็สายไปแล้ว นี่คือยาพิษที่อันตรายที่สุด ยาพิษที่ทำลายจากภายใน ยาพิษที่ไม่ได้ทำให้เราล้ม แต่ทำให้เราแค่พอใช้ชีวิตไปวันๆ โดยไม่รู้เลยว่าศักยภาพของร่างกายจริง ๆ มันควรดีกว่านี้มาก สิ่งที่โคตรน่ากลัวคือ หลายโรคที่เราเรียกว่ากรรมพันธุ์ จริง ๆ แล้วมีรากมาจากอาหารที่เรากินทุกวันมากกว่า เช่น เบาหวาน ความดัน ไขมันสูง นอนหลับแย่ ซึมเศร้า ระบบลำไส้พัง ทั้งหมดนี้ถูกผูกโยงเข้ากับอาหาร UPF ที่เรากินมาตั้งแต่เด็ก แต่บริษัทไม่มีวันพูดความจริงข้อนี้ เพราะถ้าผู้บริโภครู้ยอดขายเขาจะหายไปครึ่งหนึ่งในคืนเดียว อีกอย่างที่ไม่ค่อยมีใครบอกคือ บริษัทอาหารกับบริษัทโฆษณา คือ partner ที่ทรงพลังที่สุด ในการเปลี่ยนเราให้อยากในสิ่งที่ตัวเองไม่อยาก ภาพ slow motion ของชีสยืด น้ำแข็งกระทบแก้ว เสียงทอดกรอบๆทั้งหมดคือการออกแบบทางจิตวิทยา เพื่อกระตุ้นประสาทรับรสให้คุณตัดสินใจโดยไม่ผ่านสติ นี่คือการควบคุมพฤติกรรมมนุษย์ที่แนบเนียนที่สุดเท่าที่เคยมีมา
สิ่งที่โคตรน่าเจ็บคือ บริษัทอาหารไม่ต้องโกหกอะไรเลย เขาแค่ไม่พูดความจริง เช่น ไม่พูดว่าสารนี้ทำให้คุณอ้วนเร็วขึ้น ไม่พูดว่าสารนี้ทำให้คุณอยากกินอีก ไม่พูดว่าสารนี้พังระบบฮอร์โมน ไม่พูดว่าน้ำตาลในสูตรถูกเพิ่มขึ้นช้าๆทุกปี จนผู้บริโภคชินไปแล้ว ความเงียบคือเครื่องมือที่น่ากลัวกว่าการหลอกลวงตรงๆหลายเท่า คนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าสุขภาพคือผลลัพธ์ของสิ่งที่เราทำซ้ำๆทุกวัน และบริษัทอาหารก็รู้เช่นกัน นั่นคือเหตุผลที่เขาพยายามทำให้คุณกินของปลอมทุกวันสักนิดก็ยังดี เพราะสารพิษไม่ได้ทำร้ายทันที แต่มันทำร้ายสะสม หลายปีผ่านไปเราคิดว่าอายุทำให้สุขภาพแย่ แต่จริงๆ คืออาหารที่เรากินทุกวันต่างหาก ที่ค่อยๆ ลบความแข็งแรงของเราออกไปทีละ 1%และความจริงที่เจ็บสุดแต่ต้องยอมรับคือ ถ้าเรายังไม่ตื่นรู้ เราจะกินยาพิษด้วยมือของตัวเองในทุกๆวัน และบริษัทจะทำกำไรจากความไม่รู้ของเราไปตลอดชีวิต ไม่มีระบบไหนปกป้องเราได้ ไม่มีหน่วยงานไหนจะเข้มงวดพอ ไม่มีใครอยู่ในทุกมื้อของเราได้ สิ่งเดียวที่ช่วยเราได้คือ สติและความรู้ว่าระบบนี้ทำงานยังไง เพราะเมื่อเราเห็นความจริงว่าอาหารจำนวนมากถูกออกแบบมาเพื่อทำลายสุขภาพของเราเพื่อกำไร วันนั้นเราจะเริ่มกลับมาควบคุมชีวิตตัวเองได้อีกครั้ง จะเริ่มเลือกอาหารที่เป็นอาหารจริง จะฟังร่างกาย จะสงสัยสิ่งที่เคยคิดว่าปลอดภัย และจะไม่ยอมให้ธุรกิจใดมาออกแบบอนาคตของร่างกายเราแทนเราอีกต่อไป นี่แหละคือการหยุดกินยาพิษที่ปลอมเป็นอาหาร และเริ่มกลับมากินเพื่อมีชีวิตจริง ๆ
ตอนนี้เรามี eBook 2 เล่มที่ตั้งใจทำมาก ๆ ออกมาแล้วนะครับ ทั้ง 2 เล่มเขียนแบบเล่าให้เพื่อนฟัง อ่านง่ายสุดใครก็เข้าใจได้ เล่มแรกคือ รู้เรื่อง Bitcoin ให้จบในเล่มเดียวสำหรับคนไม่มีเวลา เหมาะกับคนที่ไม่มีเวลา แต่อยากเข้าใจว่า Bitcoin คืออะไรทำงานยังไง และทำไมมันถึงมีมูลค่า อ่านจบในวันเดียวเข้าใจครบทั้งระบบแบบไม่งงเลยครับ เล่มที่ 2 คือ ประวัติการเงินโลก ฉบับเข้าใจง่ายจนตาสว่าง แบบเล่าให้เพื่อนฟัง เล่าตั้งแต่ยุคที่มนุษย์ยังไม่มีเงิน ไปจนถึงยุคทองคำดอลลาร์ และโลกดิจิทัลยุคใหม่ อ่านแล้วจะเห็นภาพใหญ่ของเงินแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยครับ ถ้าอยากโหลดตัวอย่างฟรี หรือสั่งซื้อแอด Line ได้เลยครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ ถ้าฟังมาถึงตรงนี้แล้วชอบ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่อง TAEMI MONEY ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดตอนใหม่ๆ ที่ผมเล่าทุกสัปดาห์ และถ้าใครอยากเลี้ยงน้ำผมสักแก้ว ก็กด Super Thanks ด้านล่างได้เลยครับ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ คือพลังใจให้ผมอยากทำต่อ แล้วเจอกันตอนหน้าครับ TAEMI MONEY ฟังแล้วรวยขึ้นนิดนึงทุกตอน